ตอนนี้ซันอยู่ที่อำเภอเชียงกลางนะครับทุกคนนี่คือเป็นบรรยากาศของทุ่งนานะครับเราขับมาจากตรงนู้นเลยขับมาจาก ในหมู่บ้านของเชียงกลางนะครับอันนี้คือเป็น เหมือนแบบชาวนาเขาก็กำลังดูแลไร่นาของเขาอยู่นะ นี่เลยนะครับบรรยากาศดีมาก เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบทางปูน <laughs> ซึ่งเขาก็คงงงว่าเราลงมาทำไมเราลงมาดูมาถ่ายรูปนะครับฝั่งด้านนี้นี่เห็นไหม มีภูเขาด้วย คือล้อมรอบไปด้วยภูเขาอ่ะแล้วสวยอ่ะเนี่ยดูด้านนี้ ดูด้านนี้เห็นไหม ด้านนี้ก็มีแบบว่าภูเขาแล้วก็มี หมอกอยู่ด้านบนสวยมาก เนี่ย วิถีชีวิตชาวนาเนาะคือมันฟินเนาะ คือนานๆเราจะได้มาเจอทุ่งนาอะไรแบบนี้สักครั้งหนึ่งอ่ะ แบบแต่ละปีหนึ่งเราก็จะได้มาแค่ครั้งเดียวช่วง green season หรือช่วงที่แบบทำนาช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบให้บรรยากาศประมาณนี้นะฮะ หน้าหนาวก็คือ อาจจะมาเที่ยวได้อากาศหนาวแต่ว่ามันก็จะไม่มีความเขียวชอุ่มแบบนี้ก็คือพื้นนาท้องนามันก็จะเป็นแบบท้องนาเตียนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไม่มีต้นกล้าต้นข้าวอะไรให้เห็นนะฮะแต่ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยน่านต้องมาหน้าฝนนะสวยมาก เนี่ยบรรยากาศแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆพาเดินชมและมาด้วยรถคู่ใจของเราเช่ามาจากบขส.น่านนะครับแล้วก็ขับมานี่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 ข้าวมันออกรวงแล้วทุกคนเห็นไหม ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว เนี่ยชาวนาเขาก็กำลังแบบ จัดการ หญ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบฉีดหญ้าฉีดอะไรอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเมื่อตอนเด็กอะบ้านเราก็ทำนานะแต่ว่าพอผ่านมาระยะหนึ่งนะเหมือนแบบเขาก็เปลี่ยนไปเป็นไร่อ้อยบ้างไปเป็นอย่างอื่นบ้างก็คือแบบไม่มีนาแล้วเนาะแล้วคือดูดิบรรยากาศฝั่งด้านนี้ก็สวยนะฝั่งด้านนี้ก็คือมีภูเขาเห็นไหมมีภูเขาแล้วก็มีแบบหมอกโอ้ชาวบ้านอยู่แถวนี้ก็คือแบบธรรมชาติมากเลยแล้วก็ชีวิตน่าจะแบบมีความสุขมากเลยในการอยู่อย่างนี้คือ ไม่ได้หมายถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะทุกคนคืออยู่แบบนี้คือมันมีความสุขในการที่อยู่กับ ป่าอยู่กับเขาอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องของแบบรายได้หรือเศรษฐกิจอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงไปเนาะเราพูดเรื่องของแบบความรู้สึกแบบ ที่ได้อยู่กับธรรมชาติ ดีมากเลย จริงๆก็อยากมาอยู่อย่างนี้นะแต่ก็คิดเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามาอยู่อย่างนี้แล้วเราจะทำอะไรเราต้องมาทำนาใช่ไหมทำนาทำการเกษตรอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามาอยู่แบบในพื้นที่ที่แบบดีๆหน่อยหรือว่าเป็นแบบเหมาะหน่อยก็อาจจะทำเป็นโฮมสเตย์ทำเป็นคาเฟ่อะไรอย่างงี้นะเนี่ยอย่างในนาอย่างเงี้ยถ้าสมมติเขา มีที่ที่แบบอยู่ติดกับถนนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำคาเฟ่ได้นะเพราะว่ามองมาฝั่งทางนี้สวยมากเลยทุกคนเห็นปะ เนี่ยถ้าให้ดูด้านหลังอีกหนึ่งรอบนะฮะเนี่ยก็คือทำอยู่ตรงถนนใหญ่นู้นแล้วก็มองมาฝั่งเนี้ยมันจะเป็นแบบเห็นภูเขาเห็นหมอกแล้วถ้าแบบว่าตอนเช้าๆหรือตอนค่ำอะไรที่มันจะมีหมอกมาปกคลุมเนี่ยน่าจะสวยมากตอนเย็น นี่ ประมาณนี้นะครับ พาทุกคนขับรถมาดูบรรยากาศเฉยๆ ให้ดูทุ่งนากันจุกๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็คือดูกันแบบยาวๆ ดูกันเยอะๆไปเลยนะ อัปเดตกันแบบ ปั๊บปั๊บปั๊บไปเลย ไป เดี๋ยวซันก็จะขับรถไปแบบเที่ยวในเชียงกลาง ตอนนี้คือเราถึงที่เชียงกลางแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะขับรถเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ซึ่ง ไม่แน่ใจอาจจะเป็นวัด วัดเยอะ คาเฟ่เยอะ หรืออาจจะ เป็นแบบบรรยากาศทั่วไปอะไรเงี้ย คือซึ่งเราไม่ได้ plan ว่าแบบเราจะไปที่ไหนบ้าง ถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเจอจุดไหนที่น่าสนใจเราก็จะแวะนะครับ ไปเจอกันนะครับ สวยมาก